ได้ปะ ยกคีร่าให้ข้างหลัง เฮ้ยสวย ระวังโดนบินนะ
PJY Gamer เสนอตอนลงแรง Wonder Woman เพื่อนไม่ถอยไอเราก็คนไม่ทิ้งเพื่อน สุดท้ายเกมจะพลิกหรือไม่ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง
มาหมดเลยเนี่ย เฮ้ยสวย
น่าจะมี skin นี้ Wonder Woman แบบร่างกบอะไรเงี้ย แลบลิ้นแบบ มึงไปดูข้างบนก่อนเลย เฮ้ยดูแต่อย่าพาไม่ไม่ควรพาบวกตอนนี้นี่ไอ้ฟาร์มจะจบแล้วมันจะเล่นง่ายไป จะเล่นง่ายไป
นั้น ไอ้อะไรไม่ได้มานะ
ได้อยู่มั้งเออสวยพอละ กูอาจจะต้องบอกให้มึงไปทางซ้ายแต่ลงมาคือลงลงลงมาตรงเนี้ย ลงมาตรงเนี้ย
กูนึกว่าลงมาตามแม่น้ำมาหามึงอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นกูจะบอกให้มึงมาขวาเว้ยลากมันมาขวาดิประมาณเนี้ย ฆ่ามันเออ นี่เราแบบได้ทีมโหดอีกแล้ววะ
มึงอย่าพูดคำนั้นเลยเนี่ย
<laughs>
กูรู้สึกแบบ
เฮ้ยเราได้ทีมโหดอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเกมนี้ชนะแน่นอน
คือไม่แบบ ฟ้าฟ้าจะตายอยู่แล้ว
ขอบคุณสิบดาวคุณธีรพัฒน์ครับ
กูสงสัยเลว่าตัวประเภทไฟเตอร์เอสซาซินแครี่เมจนี้บัฟบ้างเนิร์ฟบ้าง เลวธงกับซัพพละสองสายนี้ไม่สำคัญหรอไม่เห็นเนิร์ฟบัฟอะไรบ้างเลย อีดับเบิลยูอีก
ฮะ โอ้ลัมเบอร์ล่าสุดก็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 บัฟมาโกงอยู่นะครับ เสียงดูแค้นจัดแค้นดิ ผมเบื่อลิกเตอร์มาหลายแพทแล้วมัน ฮีโร่มันเกินไปอะ เฮ้ยเฮ้ยใครโดน เอาโล่ไป เหงาว่าเหงาว่ามีใครมาเติมปะวะเหงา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 
เอาวิ่งไป เอาแล้ว
มานี่
เฮ้ย นี่พลังแห่ง
ทำไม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 เพื่อนกูโหดนะอย่านะกีล่าหนีไปเลย เออ สวยครับ มวย สุดยอดเลยว่ะ
บนสองนะกูไม่ไปนะ
ทำไมทำไม ทำไม ทำไม มึงอะมาเก่งกับกูนี่ มึงอย่าไปเก่งกับเพื่อนกูได้ปะเออว่าลิอาลิเตอร์ มานี่ มาเก่งกับกูนี่ อย่าเก่งกับเพื่อนกู ขอร้อง ขอโทษพี่เทน พี่เทนใจเย็นพี่ พี่ ผมหลบข้างหลังพี่ เอา โดนด้วยเหรอวะ หลบข้างหลังยังโดนอีกเนี่ย มวยเอาเรื่องดีครับ ไอทีมเราโหดเกมนี้ โหดหมดเลย
กลางปากกลางด้วย
ได้ ระวัง เอ่อ คีล่าปะวะ ขึ้นไป อยู่แถวๆบับแดงแล้วมั้งตอนนี้ กูไม่ได้ขึ้นไปนะ กวาดคลิปอยู่ เกมนี้ เกมนี้มีปากมีเสียง <laughs> ขอหน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้วนะ สักเกมนึงก็ยังดี ไม่รู้หรอก ใครจะไปรู้ว่าเกมนี้เราจะชนะหรือเปล่า มันพลิกได้เสมอแหละ ถ้าแบบเราไปโยนสักหนึ่งกลุ่มก็เรียบร้อยแล้ว นอกจากเราจะทำดีแล้วมันก็ต้องรักษาความดีด้วยเกมนี้
ลาก่อน
อะไรนิก
<laughs> ไม่ไป
ลาก่อนคืออะไรทุกอย่างอยู่ในการคำนวณทั้งหมด เอ๊ะแต่ว่าว่ากูกูจะออกออมิอาร์มจริงๆเหรอวะ เออออมิอาร์มก็ออมิอาร์มวะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกของกันก็ได้
เอาปะเนี่ย
มึงดูเลือดกูด้วย เฮ้ย โอ้โห flicker bye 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 ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เนี่ยปิ๊ก
ให้เกียรติ flicker เขาให้เกียรติ
พอแล้ว
flicker เขาเฮ้ย ใครใครต่ออ่ะ ให้เกียรติ flicker เขาออกมา โอ้โห แม่งโดนไถเข้าไป
เนี่ย
ตายกู แม่ง เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สิบห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
พอสิบหกเจ็ดปุ๊บ เงินเท่าเลย นะ
Athena guides my hand. Your tower has been destroyed.
คือคนเราอ่ะเวลากดใช้ flicker มันคือแบบหมดหนทางสู้แล้วเว้ย คือแบบคนที่มันหมดหนทางสู้อ่ะเรายังไปทำร้ายเขาอีกเหรอวะ เออเนี่ยโดนเลยโดนพระเจ้าลงโทษไง
กู กูสั่งถอยตั้งแต่ที่มัน flicker แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้บอกมึง
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูแค่พรรณนา
คือกู
เนี่ยดูไว้นะคนดูทุกคนเนี่ยการที่แบบเราแบบ เราแบบไปแบบตอกย้ำความแบบว่าขมขื่นในชีวิตเขาอ่ะ มันจะเราจะแบบไม่เจริญอ่ะ อ้าว
ใจเย็นๆระวังบินระวังบิน
เฮ้ยมึงซีซีเยอะจังวะไอเทน
ไอ้คิล่าข้างหลัง ระวังบินระวังบิน เออสวยอยู่พอละใจเย็นเพื่อนใจเย็น
กูไม่กลัวกูมีเพจ วี สอง
ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวอะไร
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
เนี่ยกูบอกแล้วอยากกระทืบมากระทืบกูถ้ากระทืบเพื่อนกูก็ชนะดิแม่งรู้มากกว่าทีมนู้นอ่ะ
มึงทำอะไร
<laughs>
มึงทำอะไร
อยากกระทืบเพื่อนกูมากระทืบกูนี่ แม่งเอ้ย มึงไปกระทืบเพื่อนกูมึงก็ชนะดิทีมนู้นอ่ะแม่ง เออบทลงโทษใช่ มันมีจริงๆบทลงโทษของคนที่แบบ ไม่ให้เกียรติคนใช้ flicker อ่ะ
หน้าขวาง
เขาบัญญัติไว้ในกฎ การแข่งโปรลีกอ่ะ
ได้ปะ ยกกีฬาให้ข้างหลัง เฮ้ยสวย ระวังโดนบินนะ
มันไม่กล้าหรอก
หลัง เอากลางเลย
กูอะ สั่งแบบว่ามีสั่งเครื่องเครื่องไอ้นี่มาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะใน War of Ship อะ
อะไรวะเครื่องบินไอ
เครื่องอะไรอะสกัดอะอะอะอากาศอะไรไม่รู้อะ
เอ อะไรวะเรียกว่าสกัดกันอะไรวะ เปลี่ยนแทงอยู่
ลุยเพื่อน เฮ้ยโอ้โหอะไรวะขี้โกง เฮ้ยเฮ้ยจบเลยเหอะเฮ้ยจบได้ปะวะจบไม่ได้ก็ก็มันจะฝืนดีวะ ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยไม่ได้ไม่ได้นี่ คีปมัน
ไปนะ
มันคือมันต้องออกมาตายอีกหน่อยนึงอะถึงจะถึงจะจบได้อะ
กลับบ้านละ
เออปืนต่อต้านอากาศยานใช่ครับถูกต้อง เฮ้ยเล่นเหรอเราเล่นเหรอ World Warship
อุ้ยเป็นล้านเลยเหี้ยถอยมาก่อนเพื่อน
Hera, grant me strength.
นี่มันเอาคองว่ะ
เฮ้ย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 
กูชนเฉยๆกูชนเฉยๆมันเอาคองว่ะ
ล้วงเทลก่อนเลยไปก่อนเลยหนึ่ง
โอ้ฮายาดัน
ไปก่อนเลยสองไปก่อนเลยสาม
ดันกลางดันกลาง
ตอนกลางจบครับจบครับจบครับกูขอแบบ ขอแบบ หนึ่งดาวเหอะ กูแพ้แบบสามเกมติดแล้วเนี่ย
ฮายาอีลิกเตอร์ยา
เฮ้ย ไอเวนไอมึงอะไรวะเนี่ย
ไอ้ทันอยู่ แทงเอง
อ้าว carry เราตายเหรอ
ตายตาย
ไม่เป็นไรกูตีได้กูตีได้กูตีได้
กูพยายามจะกันมันแล้วเนี่ยแต่มันโดนทั้งคีร่ากับครับ
I will forge my own destiny.
เออขอ act skill หน่อยเออเออหยิบดาบมา ก็อย่าลืมนะครับ เวลาคนเขา flicker